Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เช้านี้มีข่าวว่าสวชุดปัจจุบันน่ะเขาจะทิ้งทวนด้วยการไปดูงานต่างประเทศกัน แปดสิบเอ็ด ล้านบาทแน่เขาจะแบ่งเป็นคณะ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 นะไปดูงานต่างประเทศ ในขณะที่สังคมก็ตั้งคำถามว่าเดี๋ยววันที่ สิบ พฤษภาคมซึ่งมันจะไม่ถึงเดือนแล้วเนี่ยนะเขาจะหมดวาระแล้วไม่ใช่หรอเขาจะไปดูงานเพื่อมาทำงานอะไร แต่ว่าเขาก็จะไปนะ แต่ต้องบอกแบบนี้ไม่ได้ไปทุกคนนะคะ บางคนก็ไม่ได้ไปเหมือนกัน คนที่ไปเขาจะแบ่งเป็นคณะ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 ไปหลายประเทศ บางคนไปมากกว่าหนึ่งรอบด้วยนะ มากกว่าหนึ่งทริปนะ ก็มีสองทริปอะไรแบบนี้ มีทั้งไปอย่างไป ฟินแลนด์อย่างเงี้ย สวีเดนอย่างเงี้ย สหราชอาณาจักรเยอรมันอย่างเงี้ย มอนเตเนโกรอย่างเงี้ย โครเอเชียนี่ประเทศอากาศดีมากนะ แล้วก็มีคาซัคสถานจอร์เจียไปจีนด้วย ไปอู้เยอะ ไปเยอะเลย ไปหลายประเทศเลย งบประมาณ แปดสิบเอ็ด ล้านบาท ทีนี้สังคมก็ตั้งคำถามแน่นอนใช่ จะไปดูงานอะไรหรอคะ ในเมื่อจะหมดวาระอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะก็ทางพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์หนึ่งในสวก็บอกว่าดูได้ทำไมจะดูไม่ได้ ก็งบมันเป็นงบตั้งมาแล้ว แล้วคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็ไม่คิดอะไรมากหรอกอ่ะอัดแน่ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าชมอยู่แล้วมีการคิดแบบคิดว่าเฮ้ยไปทำไม อันนี้คนไม่ปกติแล้วนะ รวมไปถึงบอกว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปเลย ไปดูงานอย่าไปคิดเล็กคิดน้อย อย่าไปคิดว่าเขาทุจริต เพราะว่าเขาสามารถที่จะเอามาทำประโยชน์ได้ต่อคำถามก็คือว่าทำประโยชน์กับใครในเมื่อของที่ไปเงินที่ไปมันเป็นเงินของภาษีประชาชนอ่ะคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากโดยไปบอกว่าทางทางพลเอกบุญสร้างก็ยังพูดด้วยนะ บอกว่าไม่ใช่ว่าแก่แล้วแล้วจะไม่ไม่สามารถที่จะแบบพัฒนาอะไรได้ หรือจะไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมไม่ได้ ประเด็นคือคนเขาไม่ได้ว่าว่าห้ามไม่ควรไป เพราะว่าแก่เขาหมายถึงไม่ควรไป เพราะว่าจะหมดวาระอยู่แล้ว แล้วเงินที่ไปมันเป็นเงินภาษีประชาชน มันมีบางส่วนของสวที่เขาก็ไม่ได้ไปไง แล้วก็มีไม่เห็นด้วยด้วยนะ อย่างคุณเสรีสุวรรณภานนท์สวตัว top form เลยนะของแบบประเด็นต่างๆที่แล้วมานะนะ นี่คือคนกลุ่มที่ไม่ได้ไป แล้วไม่เห็นด้วยกับการไปดูงานของสวที่ต่างประเทศด้วยนะ โดยบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ไป แล้วผมก็คืนงบเข้าคลังไป แป้ง นี่ประเด็นก็คือว่างบตรงนี้มันไม่ใช้ก็ได้อะดิ ไม่ใช่ว่าตั้งงบมาแล้วเราต้องใช้ คือไม่ใช้ก็ได้ คืนคลังก็ได้ คุณเสรีเนี่ยบอกว่าเนี่ยจะหมดวาระอยู่แล้ว เอาจริงๆพยายามจะ landing ลงสวยๆแล้ว พยายามที่จะอภิปรายมาตรา หนึ่งห้าสอง ในสภา เพื่อที่จะให้ประชาชนได้เห็นว่าสวเนี่ยก็มีมีอะไรเหมือนกัน มีประโยชน์เหมือนกัน ทำประโยชน์ให้ประชาชนเหมือนกัน มีการอภิปรายอะไรแบบนี้ แต่ปรากฏว่าทำแบบนี้ เอาก็ไปหาทางชี้แจงอธิบายกันเองก็แล้วกัน แล้วสวจริงๆก็เงินเดือนก็เยอะ ถ้าจะไปเที่ยวก็ควรจะไปเที่ยวด้วยเงินตัวเอง ถามว่าเงินเดือนเยอะเท่าไหร่ รีรันกันอีกครั้งหนึ่ง เงินเดือนสวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ยังไม่รวมพวกสวัสดิการค่าเดินทางค่าประกันค่าที่ปรึกษาค่าอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยเป็นเรื่องร้อนขึ้นมาว่างบ แปดสิบเอ็ด ล้านบาทในครั้งนี้ที่เขาจะไปดูงานต่างประเทศกันหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยนะ เหมาะควรแล้วหรือไม่นี่คือเรื่องของสวชุดปัจจุบันที่จะหมดวาระลง ว่ากันที่เรื่องของสวชุดใหม่นิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพอสวชุดนี้หมดวาระเขาก็จะต้องมีการเลือกสวชุดใหม่ชุดนี้สองร้อยห้าสิบคนชุดต่อไปสองร้อยคนนะคะสองร้อยคนมาจากยี่สิบสาขาอาชีพแล้วเขาบอกว่าเป็นระบบการเลือกสวที่ซับซ้อนที่สุดในโลกแล้วมั้ง เพราะว่าแม้แต่ขนาดเลขากกตเองเนี่ยนะดูวิดีโอ present ขั้นตอนการเลือกสวชุดใหม่ยังบอกเลยบอกว่าโอ้โหนี่ถ้าเป็นข้อสอบนี่สอบตกกันหมดแล้วมันเข้าใจยากมันเข้าใจยากมันจะมีการเลือกเขาเรียกว่าไงเอ่อเลือกกันระดับอำเภอเสร็จแล้วก็เลือกกันระดับ จังหวัดแล้วก็เลือกกันในระดับประเทศในยี่สิบสาขาอาชีพแล้วก็มีการเลือกไขว้กันด้วยนะแล้วการเลือกที่ว่านี้ก็คือต้องเป็นคนที่สมัครสวด้วยกันเองไปเลือกนะคะไม่ใช่ประชาชนทั่วไปไปเลือกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากที่จะเลือกสวด้วยมือตัวเองคุณต้องจ่ายเงินไปสมัครสว สองพันห้าร้อย นะแล้วต้องมีอายุสี่สิบปีขึ้นไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลักษณะเหมือนกับว่าเป็นการจ่ายเงินเพื่อไปโหวตด้วยนะส่วนหนึ่งกับอีกเรื่องนึงห้ามหาเสียงด้วยนะจ๊ะห้ามหาเสียงด้วยนะคำถามก็คือว่าอ้าวแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าใครมาสมัครแล้วฉันจะเลือกใคร ก็เหตุผลของทางคนที่เขาจัดเขาก็บอกว่าก็สวเป็นผู้มีคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่บอกชื่อนามสกุลไปคนก็คงจะรู้จักแล้วแหละ คำถามก็คืออ่ะถ้าอย่างนั้นแปลว่าก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ถูกเลือกมากกว่าไหนบอกว่าใครๆก็เป็นสวได้ไงอ่าเอาแค่นี้พอจะห้านาทีแล้วนะคะติดตามแล้วกันเรื่องของสวนะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันหลายคนก็ติดตามอยู่ทางช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามเนี่ยแหละค่ะ